สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะฮะ คลิป <coughs> หาสินค้าไอเดียนะครับ อันนี้เป็นคลิปของ Amazon นะครับ แล้วก็ จัดให้เต็มๆเลยนะฮะ ตัวนี้ uncensor ให้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถไปหามาลงทุนได้นะครับ เดี๋ยวนะ ขอลบของ eBay เก่าก่อน อ่ะ โอเค ตัวนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะ EP 35 นะครับ uncensor นะฮะ uncensor มาดูกัน ผมใช้ Jungle Scout นะครับ ในการหาสินค้าแล้วก็เจอตัวนี้นะครับ ก็เป็นถุงมือ อารมณ์ไมโครเวฟอะใช่ไหม หรือเตาอบอะไรประมาณนี้นะครับ ขายดีมากนะ 13.97 ดอลลาร์นะครับ ที่อเมริกานะครับ แล้วก็สำหรับชิ้นนี้นะ จริงๆมันมีหลายชิ้นที่ขายได้นะครับ ก็ขายได้ถึง ดูต้นทุนก่อนดีกว่า เขาขายเนี่ย 13.97 ดอลลาร์นะครับ มีต้นทุนค่า FBA เนี่ยประมาณ 3 จริงๆ ตอนนี้ Amazon ปรับค่า FBA นิดนึงนะครับ ประมาณ 3.3 นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น 10% 15% ของ 13.97 นะครับ กดเครื่องคิดเลขมาจะได้ 2.1 ดอลลาร์นะครับ ก็ตีต้นทุนประมาณ ตัวของต้นทุน FBA นะครับ ประมาณ 5 เหรียญนะฮะ ตกออกมา 8 เหรียญ8 เหรียญเนี่ยเราต้องคุมอะไรบ้าง เราต้องคุมค่าขนส่งกับต้นทุนของสินค้า เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่ alibaba กันนะฮะ alibaba ครับ ซื้อแค่1เหรียญกว่า 20 ชิ้นได้แล้ว โอ้ ผมว่าน่าสนใจนะ ลงทุนไม่เยอะด้วยแบบก็ดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าเช็คร้านหน่อยนะ แต่ร้านนี้ทำมา8 เยียแล้วนะฮะ ถือว่ามีความน่าเชื่อถือพอสมควรเลย นะครับ พอสมควรเลย นะ8 ดอลลาร์นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 8 ปีนะฮะ 1 เหรียญกว่า ส่วนที่ 1688 นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้เป็นเรทหยวนนะครับ ก็ไม่แพงนะ 5.3 หยวน เท่าไหร่อ่ะ คูณไปเด็ก 4.5 บาท แต่ว่าแบบนี้อาจจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ นี่แต่แบบนี้เก๋ดี แต่แบบนี้ 22 หยวนนะฮะ ก็สามารถเลือกแบบได้นะครับ โอ้ แบบนี้สวยดีนะโอ้ใช้ได้ด้วย 7.6 หยวนเอง นะฮะ ก็ ดูแล้วนะครับ ต้นทุนเอาอยู่แน่นอนนะฮะ หลังจากที่เจอราคาขายแค่ 8 เหรียญกว่านะครับ เอาไปดูยอดขายของชิ้นนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะ ยอดขายนะครับ ได้เดือนหนึ่ง 5,700 คาดการประมาณ 5,700 ชิ้นนะครับ ยอดขาย 80,000 เหรียญ 80,000 เหรียญ 80,000 เหรียญ 80,970 เหรียญ โอ้ยช่วงนี้บาทอ่อนลงแล้วนะ2.4 ล้านครับ เห็นไหมแต่เราไม่ต้องหวังเท่าเขาหรอกจริงๆเราหวังได้แค่เดือนละ100ชิ้นก็ happy แล้วครับจริงๆนะ แต่ว่าทำให้มันมีสินค้าแบบนี้สัก30ตัวคุณก็มีกำไรบน Amazon เดือนละแสนไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าคาดหวังอย่างเงี้ยเราต้องไปลงทุนซื้อรีวิวทำอะไรเยอะต้องลงทุนมหาศาลผมไม่เห็นด้วยนะจริงๆทำแบบทำ keyword ธรรมดานี่แหละทำให้มันขายออกได้วันละ 2-3 ชิ้น นะกำไรชิ้นละสัก50บาท60บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่มีสัก30สินค้านะครับเพื่อนๆผมว่ามันง่ายกว่าที่จะ ไปปั้นอย่างนั้นนะครับ ในแง่ของ keyword นะครับ ผมก็เอามาวางนะ keyword มันเหมือนคนหาไม่เยอะนะ เหมือนคนหาไม่เยอะนะแปลกเหมือนกันนะครับแปลกใจอยู่ครับแต่ว่า พอเรากดเข้าไปในตัวสินค้าใช่ไหม อันนี้มันมี Heat Glove นะครับ Heat Glove ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราไปดู rank ของเขากันนะฮะ rank ก็ 2,000 1,500 20,000 ไม่หลุด 26,000 16,000 1,700 3,000 ผมว่า rank ก็ไม่หลุดอยู่นะ ในคำว่า Heat Glove นะครับแล้วลองดูคำนี้ โหลดช้าหน่อย อ่ะ คำนี้ก็จะเป็น silicone oven mitt เลยนะครับ นี่มีคนซื้อสปอนเซอร์ด้วยนะแล้วคนซื้อสปอนเซอร์นี่ก็ rank ดีมากเลยนะครับ rank 87 rank 2,000 ผมแปลกใจนะคือคนเหมือนดู search ไม่เยอะแต่ ranking ดีมากนะครับ คู่แข่งก็ไม่เยอะนะ 2,000 ผมมองเลยว่าตัวนี้น่าลงทุนมากนะครับคู่แข่ง keyword ไม่เยอะ โอกาสที่ลูกค้าจะ search เจอแล้วก็ขายได้มีสูงแล้วก็ต้นทุนไปสั่งที่จีนเนี่ย ผมว่าราคาดีมากนะครับธุรกิจนี้ดูแล้วแนวโน้มดีนะฮะไปดู Google Trends สิ เอาเป็นว่าเป็นสินค้าซื้อกินซื้อใช้ครับตลอดมาไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โดยรวมแล้วนะครับผมมองว่าธุรกิจถุงมือนะฮะถุงมือที่มันทั้งไมโครเวฟเอยทั้งเตาอบเอยตัวนี้นะ ลงทุนต่ำนะครับเพื่อนๆลงทุนต่ำนะครับสั่งที่จีนได้สบายเลยนะฮะ หรือบางคนอาจจะสั่งไทยแต่ผมแนะนำอย่างนี้การทำ Amazon เนี่ยผมย้ำเสมอนะถ้าเราสั่งร้านในไทยของต้องมีเรื่อยๆปัญหาของร้านในไทยคือบางครั้งพอเราขายดีขึ้นมาขายได้เดือนละ100ชิ้นอย่างเงี้ยที่ร้านมีสต็อกไม่พอให้เรา ผมถึงย้ำว่าให้ซื้อของที่ alibaba ไม่ก็1688เพราะมันเป็นโรงงานจริงๆของมีตลอด เขาผลิตกันทีเป็นพันเป็นหมื่นชิ้น นะครับแต่ในเมืองไทยเนี่ย มันบางทีเพื่อนๆที่ผมแนะนำแต่เขาก็หยิบของในไทยเสร็จแล้วพอทำแล้วมันขายดีขึ้นมาเนี่ยได้เดือนละเป็น100ชิ้นเนี่ยพอไปถึงร้านร้านบอกของหมดไม่ได้สั่งมาแล้ว นั่นคือปัญหาเพราะฉะนั้น ถ้าเราคิดจะทำสร้างแบรนด์ขายบน Amazon แล้วนี้ให้มันขายได้เดือนนึงเป็นร้อยๆชิ้นนะครับ แนะนำว่าควรจะดีลตั้งแต่เริ่มจับกับ Alibaba หรือไม่ก็ กับที่ 1688 เถาเป่าโดยตรงจะดีที่สุดนะครับนะสินค้าชิ้นนี้ผมก็ขอเชียร์เลยนะครับ เพื่อนๆไป search ได้เลยนะครับคำว่า silicone oven mitt นะครับ คุณจะเจอสินค้ามากมายนะฮะดูแบบอย่างแล้วก็ลองไปสั่งที่ Alibaba หรือเถาเป่า ตัวนี้แจกฟรีเลยครับเพื่อนๆนะเป็นของขวัญนะฮะหายไปหลายวันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ oatonline.com ครับสอนในการหาสินค้าผ่าน Jungle Scout นะฮะเพื่อนๆ โปรแกรม Jungle Scout เนี่ยจะทำให้เราหาสินค้าขายดีบน Amazon ได้อย่างง่ายดาย ถ้าเพื่อนๆไปสมัครเองนะครับ ตกปีละประมาณเกือบๆ30,000 วันนี้นะครับเรียน ebay เรียน Amazon กับ Oat Online นะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ แชร์เครื่องมือ Jungle Scout 1 ปีนะฮะ การแชร์เนี่ยแชร์ในราคาเครื่องมือเพียง 9,000 บาท 1 ถูกกว่าปีละ 3 เกือบ 30,000 แล้วไม่พอครับ เราจะแถมให้คุณอีก 3 ปีใช้กันไปยาวๆ ถ้าเกิดใครตั้งใจจะทำ Amazon บอกเลยว่าโปรโมชั่นเนี่ยคุ้มค่าที่สุดแล้วครับ ติดต่อได้ที่ oatonline.com นะฮะแล้วก็มีโปรอื่นของคอร์สอื่นด้วยนะ สมาชิกเก่าก็มีนะครับ สมาชิกเก่ากลับมาแชร์ 1 ปี แถมให้ 4 ปีด้วย หนักกว่าคนเรียนใหม่อีกนะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หากเห็นว่าโปรแกรม Jungle Scout เนี่ยมันมีประโยชน์ทำให้เราหาสินค้าขายดีได้ง่ายขึ้นนะครับผม บวกกับมานั่งเรียนแบบจับมือทำด้วยนะสนใจก็ติดต่อได้ที่ oatonline.com นะครับ คลิกเพิ่มเพื่อนนะฮะเข้ามาคุยกับเราที่ Line แอดหรือ Line Official Account หรือพิมพ์เองก็ได้ที่ @oatonline นะครับเบอร์โทร 0888611616 ครับ แล้วก็เรามีไลฟ์คุยกันทาง YouTube นะฮะจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์อีก 1 วันสนใจเข้ามาคุยสดได้นะฮะก็ไลฟ์สดเราประมาณ 2-3 ทุ่มนะฮะของวันจันทร์พุธศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์อีก 1 วันนะฮะก็ติดตามฝากติดตามก็คือ Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube เราด้วยนะครับ เรามี Facebook Fanpage ด้วยนะก็ไปฝากกดถูกใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ Twitter เราก็มีนะฮะโอ๊ตออนไลน์ยังไงก็ ไปฝาก Follow ด้วยนะครับ Follow น้อยๆ Twitter เนี่ย คนไทยไม่ค่อยเล่นกัน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ